สวัสดีครับเพื่อนๆผมทวิช DIY นะครับวันนี้ มีสาระน่ารู้มาให้ดูนะครับก็เกี่ยวกับเครื่องยนต์ของ Strada รถที่ผมใช้งานอยู่ ก็ยอมรับว่าใช้งานค่อนข้างหนักนะครับ อาการคือมูเล่ หม้อน้ำ เครื่องนะครับ มีการสั่นกระพือแล้วก็โขกนะครับ สายพานด้านในที่เป็นโรลิ้นผมยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับ ครบระยะ หนึ่งแสน โลแล้วนะครับ เพื่อนๆท่านไหนที่ใช้งานอยู่นะครับที่เป็น รถยนต์นะครับ แปดหมื่น ถึง หนึ่งแสน กิโลเมตรเนี่ย ที่ยังใช้พานใช้สายพาน ไทมิ่งนะครับก็ ต้องเช็คให้ดีนะครับอย่าให้ขาด เรื่องจะยาวนะครับ งานนี้ก็ต้องเปลี่ยนมูเล่ ปั๊มน้ำนะครับยังไม่ลามลงไปด้านล่าง ถ้าลามลงไปก็เรื่องยาวอีกนะครับมีอาการสั่น นะครับ หลังจาก เนี่ยฮะหลังจาก หลังจากที่ช่างเปลี่ยนสายพานหน้าเครื่องทั้งหมดแล้วนะครับ ก็ประกอบคืน สายพานไทมิ่งนะครับแล้วก็มาดูที่ มูเล่ คอมตรงนี้ คาดคอมแอร์ ตัดเตะตัดเตะนี่ผมพอจะทราบอาการอยู่นะครับ น่าจะเป็นที่ น่าจะเป็นที่ตัว สวิตช์ด้านในนะครับ เป็นลักษณะตัวหมุนน่าจะมีปัญหาอยู่นะครับ ก็คือเพิ่มลดน้ำยา นะครับเร่งน้ำยา หลังจากเปลี่ยนมาแล้วนะครับก็นิ่งขึ้น ก็สตาร์ด้าจะค่อนข้างเลอะประมาณนี้นะครับ เครื่องเยิ้มถ้าใช้งานหนักแล้วก็จะซึมเกี่ยวกับ ในส่วนของประเกนอะไรต่างๆเปลี่ยนใหม่ก็จะออกเยิ้มๆถ้าครบ หนึ่งแสน โลก็ฝากเพื่อนๆนะครับ รีบเปลี่ยนนะฮะ คลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะกันนะครับพบกันคลิปหน้าขอบคุณครับสวัสดีครับ